แทนสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาเหล่าสัตว์ทั้งหลายนะครับ มาวิ่งเล่นออกกำลังกายกันเน่เราอยู่ที่บ้านกันนะครับ นี่มีบ้านให้ด้วย อันนี้เป็นเจ้าควายเนาะอันนี้ควายแบบควายวัยรุ่นนะครับร้องเสียงดังนะครับ แล้วก็วิ่งเร็วด้วยนี่ไป อันนี้เป็นลูกนะครับ เป็นลูก โอ้ ลูกนะ สีเทา ดูเจ้าวัวบ้างครับ เจ้าวัว เจ้าวัว อันนี้เป็นวัวแก่นะครับ วิ่งช้าๆหน่อย แล้วตอนนี้ก็ ช้างจากแอฟริกา
ขออีกที
แอฟริกา มา ช้างแอฟริกา นะครับ วิ่งไล่นะครับ อันนี้มาไกลเลยนะครับ มาถึงประเทศไทยเราเลยนะเนี่ย เดินทางมาไกลมาก
ใช้หูบินมา
ใช่นะหูตะพือด้วยอันนี้ก็คือเจ้าสิงโตนะครับ สิงโตนะครับร้องคำรามปากสีแดง เพิ่งกินเนื้อมานะครับ เราแถมให้อีกครับนี่มีสีดำด้วยเอาให้วิ่งกันยั่วเยะไปเลยนะครับ เอาให้วุ่นวายไปเลย เอาสีเหลืองมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหวิ่งกันยั่วเยะไปเลยนะครับ วิ่งกันแบบ
เฮ้ย แล้วนั่นไข่อะไรเนี่ย
เฮ้ยไข่เซอร์ไพรส์เหรอ ไหนลองแกะดูซิว่าข้างใน มีอะไรนะครับหนึ่งสองสาม โอ้ยไม่มีเลย
อ้าว ไข่ว่างเปล่า
แล้วมีไข่นี้มาเปิดให้ดูอีกยกนึง ครับมีอะไร โอ
โอ้
ยไดโนเสาร์เต็มเลยนะครับ ดูสิ
เดี๋ยวคลิปถัดไปเราไปหาพ่อแม่ไดโนเสาร์กันดีกว่า
โอเคสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย